บอกเลยว่าตารางงานก็คือลงหมายถึง Official อะค่ะ เขาลงถึงเดือนธันวาแล้ว แบบงานเยอะมากช่วงธันวา
ขอฝากได้ไหมให้รักกันต่อ ฉันขอรับฝากเธอเช่นกันมีเธอข้างฉันทุกเวลา
สอบไปยังเพิ่งสอบเสร็จเมื่อกี้เลยค่ะ ทุกคนรู้ได้ไงว่ามีสอบอะใครเป็นคนบอกอะก็ทำเต็มที่แล้ว อัดเพลงตัวเองเสร็จยังเสร็จเรียบร้อยค่ะ อัดไปแล้ว รอฟังได้เลย แบบตอนแรกก็กลัวว่าจะออกมาไง แต่พออัดอัดไปก็แบบ อืม ก็คาดหวังอยู่เหมือนกันนะคะ คาดหวังในตัวเอง ตอนนี้อยู่ใน process แบบว่าอัดเครื่องดนตรีใหม่ เพราะว่าที่หนูทำมันเป็นแบบไฟล์ มิดี้ในแบบในคอมอะไรเงี้ย ก็รอดูว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะ แต่ว่าก็ตอนอัดก็แอบเขินๆนะ เพราะว่าแบบเสียงตัวเองอย่างเงี้ย ปล่อยก่อน Two Shot ไหม Two Shot วันที่เท่าไหร่อ่ะ หนูรู้วันปล่อยเพลงแล้วแหละ แบบรู้ว่า Indy Camp ในอนาคตจะมีอะไรบ้าง เยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนเก็บตังค์รอไว้เลยนะ ไม่มี เอ็ม วี ค่ะ ดูท่าทางแล้ว หนูว่าเราเป็นการทำเพลงแบบใหม่ค่ะ คือว่าเราก็ปล่อยสตรีมมิ่งเพลงก่อน แล้วถ้าเพลงไหนแบบ mass จริงๆก็จะมี เอ็ม วี แต่ว่าถ้าทุกคนอยากให้มี เอ็ม วี ทุกคนก็ต้องเข้าไปฟัง แบบท่าทองซาวไงทุกคน มาแรกก็ไม่มี เอ็ม วี เหอะ เขาค่อยมาทำ เอ็ม วี ทีหลังไง เห็นไหม เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยทำ เอ็ม วี กัน คอนพี่เชอร์ก่อนคอน Indy Camp ไหม คอน Indy Camp Indy Camp จะมีคอนอีกเหรอเนี่ย แรงมากกรีดแป๊บ เอ๊ะ Two Shot วันที่เท่าไหร่นะ สิบหก สิบเจ็ด กันยา ใช่ไหม อ่า งั้นแปลว่าของหนูปล่อยหลัง Two Shot อ่า เออ เอาจริงๆแล้วอะแบบ หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าเท่าที่เข้าใจ เท่าที่หนูเข้าใจตอนนี้คือแบบ เราจะปล่อยเพลงแบบใหม่ แบบที่แบบ อืม feel like พูดยังไงดีนะ แบบ แบบ มันจะเป็นการสปอยนะสิ มีคนบอกว่าจะมีคอนใครบอกอีกแล้วเนี่ย นี่ฉันตามไม่ทันฉันก็ข่าวเลยนะ คิดท่าให้ด้วยนะ ท่าอะไรอะ ท่าเต้นของเพลงเหรอ ไม่มีเพลงเศร้าอะไรมาเต้นอะ ไม่งั้นก็ต้องแบบช้าช้าอย่างเงี้ย อะไรนะ มีคนที่เชียงใหม่หน่อยอยากกินข้าวซอย ก็ถ้า ก็ถ้าแบบทุกอย่างมันไปได้ดี แล้วก็แบบกระแสตอบรับดี ฉันก็จะไปเล่นที่เชียงใหม่ได้ค่ะ อะไรนะ คุณคุณแพนด้าบอกคอนตุลาปะอะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าถามทำไมเล่า เพลงเศร้าก็รำได้ จริง ทุกเพลงรำได้หมดนะ ตุลาเหรอ ชวนคอนพี่เชอเอานะ ก็ไม่รู้สินะ ฉันก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าฉันก็เป็นคนแสดงเขาก็ลงวันมา ฉันก็ต้องทำแบบที่มันเป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> ไปเซ็นทรัลเวิลด์สิมีงานของกิน เซ็นทรัลเวิลด์เหรอ ก็เหมือนจะได้ไปอยู่นะ ช่วงไหนนะขอคิดก่อน อีกนานอีกนาน บอกเลยว่าตารางงานก็คือลงหมายถึง official อะค่ะ เขาลงถึงเดือนธันวาแล้ว ค่อนข้างกังวลใจ เรียกว่ากังวลใจเพราะว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าสอบเสิร์ฟหรือไม่ก็เรียนอะไรอย่างเงี้ยมันจะชนกันขนาดไหน แบบงานเยอะมากช่วงธันวา แล้วก็มีงานหนึ่งที่แบบปล่อยไปแล้วคือคอนเสิร์ตพี่บอยโกสิยพงษ์มังคะที่หนูลง story ไป ซึ่งหนูก็ยังไม่รู้ว่าหนูเป็นแขกไปดูคอนเสิร์ตหรือว่าเขาให้หนูไปเต้น แต่ว่าซื้อบัตรได้นะคะ ใช่ไหมใช่ไหมเขาซื้อบัตรกันใช่ไหมไม่รู้เลย <laughs> แต่ว่าเออขายเร็วเนาะประมาณแบบสี่เดือนล่วงหน้าเลยเขาดาวหรอว้าวไม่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 ใช่เขาดาวไม่ใช่เขาดาวนะคะทุกคน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.